ข้อตกลงในการพัฒนางาน ปีงบประมาณ 2566 จัดทำโดยนางสีทองบวรโกศลจิต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามกคศ.กำหนด 1. ชั่วโมงตามตารางสอนจำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. งานพัฒนาคุณภาพจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ แบ่งการทำงานออกเป็น 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1.4 สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางและนำผลที่ได้มาพัฒนาโดยการนำมาประชุมกลุ่มสาระร่วมกันอภิปรายในรายวิชาภาษาอังกฤษ 6 อ 33102 เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบวิเคราะห์ตัวชี้วัด คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา แผนการจัดการเรียนรู้ รายหน่วยการเรียนและรายคาบ ซึ่งประกอบไปด้วย ใบงาน ใบกิจกรรม สื่อนวัตกรรม รวมทั้งแบบประเมิน แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ 6 อ 33102 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินวิธีการจัดการเรียนรู้ตามแผน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาตามศักยภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ข้อสี่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลูก Have had ค่ะ Had no problems.
1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าใช้ประกอบไปด้วย Facebook กลุ่มปิด กรุ๊ปไลน์ Google Form PowerPoint 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยวัดผลตามสภาพจริง และมีการบันทึก ทุกครั้งที่มีการวัดผล อย่างเช่น มีการทดสอบคำศัพท์เขียนตามคำบอก Dictation ในทุกบทเรียน 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำวิเคราะห์ข้อสอบและนำผลมาพัฒนาข้อสอบเพื่อทำเป็นข้อสอบมาตรฐาน เก็บเข้าคลังข้อสอบ และได้จัดทำแบบประเมิน ความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนคำศัพท์ในรายวิชาภาษาอังกฤษผ่านระบบออนไลน์ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมเด็กไทยเก่งคิดเก่งทำ นำความรู้สู่โลกการศึกษา 2. ตลาดนัดพอเพียง 3. การจัดแข่งขันฟุตบอลประเพณีต้านภัย 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ณ ค่ายศรีสุริยวงศ์ 2. จัดเวรประจำวัน เพื่อดูแลความสะอาดเรียบร้อยของห้องเรียน 3. การสวดมนต์ในคาบจริยธรรม ทุกๆวันศุกร์คาบ 8ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลนักเรียน บันทึกการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองนักเรียน จัดทำ SDQ EQ และโครงการห้องเรียนสีขาว 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลนักเรียน บันทึกการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองนักเรียน การทำ SDQ และ EQ การจัดทำห้องเรียนสีขาว 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมพบกันยามเช้า เพื่อดูแลนักเรียนให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของโรงเรียน เช่น การแต่งกาย การมาสาย การขาดเรียนของนักเรียน การประสานงาน แจ้งข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ดูแลเรื่องความสะอาดสุขภาพอนามัยของนักเรียนและชั้นเรียน อบรมและตักเตือนนักเรียนในเรื่องต่างๆตามสมควร 2. กิจกรรมชุมนุม จัดกิจกรรมชุมนุมในคาบเรียนที่ 8 ทุกๆวันอังคาร โดยให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ฝึกและทำการนำเสนองานต่างๆ 3. การสรุปคัดกรองนักเรียน จัดทำ SDQ EQ ประจำภาคเรียน 4. จัดทำแบบรายงานผลการสอนประจำภาคเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการนำไปใช้และรายงานผลให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย คือผู้เรียน ผู้บริหาร และผู้ปกครองได้รับรู้ข้อมูลต่างๆอย่างถูกต้อง ครบถ้วน สม่ำเสมอ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียน 5. จัดทำสมุดบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปพ.5 และปพ.6 ของนักเรียนประจำชั้น 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ดังนี้ 1. คณะกรรมการติวเอเลเวล 2. คณะกรรมการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ 3. คณะกรรมการนิเทศภายในปีการศึกษา 2565 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองเพื่อใช้แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆของนักเรียน และโรงเรียน และได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองในห้องวิสาสะประจำปีการศึกษา 2565 ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.1 มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาพัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอตลอดภาคเรียน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีวิธีดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมกลุ่มสาระเพื่อพูดคุยปรึกษาหารือกับครูผู้สอนในรายวิชาเดียวกัน 2. ประชุมระดับเพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมต่างๆของผู้เรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อการเรียนการสอนโดยใช้เฟซบุ๊กกลุ่มปิด ซึ่งนักเรียนสามารถได้รับประโยชน์ดังนี้ คือนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และเปิดดูซ้ำๆได้ เพื่อแก้ไขปัญหาถ้าเกิดความไม่เข้าใจ และช่วยทำให้เวลาเรียนในห้องง่ายขึ้น เพราะนักเรียนสามารถศึกษามาก่อนล่วงหน้าได้ ใน Facebook กลุ่มปิดจะประกอบไปด้วยแบบทดสอบ เฉลย ครบทุกเรื่องทุกทักษะไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียน และมีแบบฝึกเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้คำศัพท์เพื่อใช้ในการแปลของผู้เรียน ผ่านบทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ปัญหาด้านการใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ภาษาอังกฤษในด้านการเรียน อาทิเช่น ไม่สามารถแปลได้ อ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง สะกดไม่ถูกต้อง การเชื่อมโยงประโยคในสถานการณ์ต่างๆ อันมีผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโดยตรง วิธีการดำเนิน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เปิด Facebook กลุ่มปิด เพื่อใช้เป็นสำหรับเป็นสื่อออนไลน์กลางที่จะใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน 2. ก่อนทำการเรียนการสอนในแต่ละบทเรียนของแต่ละสัปดาห์ นักเรียนจะต้องเข้าไปศึกษาบทเรียนแต่ละหน่วยก่อน เพื่อทำการจดคำศัพท์ตามที่กำหนดในแต่ละบทเรียน 3. นักเรียนจะต้องจดคำศัพท์ลงในสมุดหรือในหนังสือ และทำการลงวันเดือนปี 4. มีการทดสอบการเขียนคำศัพท์ตามคำบอกลงในสมุดทุกครั้ง 5. ในการเรียนทุกบทเรียนจะมีการทำ Pre-test และ Post-test คำศัพท์ที่ได้ศึกษาใน Facebook กลุ่มปิด 6. ในแต่ละบทเรียนจะมีการฝึกออกเสียงคำศัพท์ 7. ให้นักเรียนออกมาเขียนประโยค คำศัพท์ และอ่านออกเสียงให้เพื่อนฟัง 8. จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้คำศัพท์ในระบบออนไลน์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง แบ่งออกเป็นสองด้านคือ เชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ 1. การวัดผลเชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 70% มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด จากประเด็นท้าทายดังกล่าวข้างต้น ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้บันทึกไว้ ในบันทึกข้อตกลงการพัฒนางานที่ได้ทำไว้กับสถานศึกษาในระยะรอบเวลา 6 เดือน ปรากฏว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มสูงขึ้น ตรงตามเป้าประสงค์ของสถานศึกษาที่ได้กำหนดไว้ในบันทึกข้อตกลง โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยในวิชาภาษาอังกฤษที่ได้ดำเนินการสอนอยู่ ที่ระดับร้อยละ 3.46 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ได้ทำบันทึกข้อตกลงไว้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คือร้อยละ 3 โดยมีค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 0.46 ซึ่งปรากฏตามที่แสดงในตารางผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายบุคคลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 2. การวัดผลเชิงคุณภาพ ข้าพเจ้าได้จัดทำ Google Form เพื่อทำแบบสำรวจนักเรียนทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ข้อติชมของนักเรียนใน Facebook กลุ่มปิด องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการดังต่อไปนี้คือ 1. เป็นคณะกรรมการดำเนินการค่าย Lingua Discovery Camp 2022 2. งานครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/8 3. คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 4. คณะกรรมการดำเนินงานจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีต้านภัยยาเสพติดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 5. คณะกรรมการดำเนินงานจัดกิจกรรมเด็กไทยเก่งคิดเก่งทำนำความรู้สู่โลกการศึกษา 6. คณะกรรมการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม เคารพศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าอาชีพครูคืออาชีพที่สร้างคน เป็นงานที่เสียสละและต้องอุทิศตน จัดเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะสร้างคนจากที่ไม่รู้อะไรเลย ให้มีความรู้ความสามารถ จากคนที่ประพฤติปฏิบัติในทางที่มิชอบ กลายเป็นคนดี เป็นที่ยอมรับของสังคม นอกจากนั้นยังส่งเสริมสนับสนุนคนที่มีความรู้ความสามารถ ให้รู้ความสามารถของตนเองและสามารถแสดงอย่างเต็มศักยภาพ จึงได้ปฏิบัติตนดังนี้ 1. ตั้งใจอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ 2. อุทิศตนเกี่ยวกับงานด้านการศึกษาของชาติ 3. คิดค้นและพัฒนาความก้าวหน้าในทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาอยู่เสมอ เช่นงานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดทำแผนการสอนและเอกสารประกอบการสอน รวมถึงการพัฒนาสื่อ การเรียนการสอนให้ทันสมัยน่าสนใจ 4. ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับความเป็นครู 5. ร่วมมือกับเพื่อนครูและโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาและเผยแพร่ชื่อเสียงของโรงเรียน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ